ข้าวเกรียบอร่อย ร้านยำแต่บอกข้าวเกรียบอร่อย <laughs> มันไม่ข่าวยังไงเนี่ย
ตรงสเปคที่ request เลยเนี่ย
คนนับกุ้งด้วยเหรอ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับรายการ Delivery Guru กันอีกครั้งนะครับผม ก็เดินทางมาสู่ EP ที่ โอ้โห ไวมากเลยนะฮะ ในวันนี้นะครับ นัดเมดอยเนี่ยก็จะมาเล่นเกมกันครับ ซึ่งเกมนั้นก็คือสั่งอาหารตามรีวิว
ตรงปกมั๊ยคุณพี่
ซึ่งกติกาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
กติกามีอยู่ว่า 1. ให้แต่ละคนเลือกร้านค้าในแอป Food Delivery มา 3 หมวดหมู่ คืออาหารคาว อาหารหวาน และเครื่องดื่ม โดยจะต้องเลือกหมวดหมู่ละ 3 ร้าน 2. ผลัดกันอ่านรีวิวของแต่ละร้านให้ฟัง โดยห้ามบอกชื่อร้านค้า 3. ทุกคนต้องเลือกสั่งอาหารเพียงหนึ่งร้าน จากอาหารแต่ละหมวดหมู่ตามรีวิวที่ได้ฟัง 4. ชิมอาหารและรีวิวร้านนั้นๆ
โอเคอย่างในอาหารคาวเนี่ยเราก็มี3ตัวเลือกเนาะที่เราคุยกันก๋วยเตี๋ยวตามสั่งแล้วก็ยำ
ครับ
อยากกินอะไรกันครับ
อยากกิน ตามสั่งธรรมดาก็ได้นะ
อยากกินย
งั้นเรายำไหม
ได้
โอเคงั้นเราตกลงกันว่าเราจะสั่งยำกันเนาะร้านแรกร้านนี้เขาบอกว่าสั่งยำแมงกะพรุนอยากให้ลวกนานกว่านี้หน่อยมันคาวมาก <laughs> มันไม่คาวยังไงเนี่ย
ตรงสเปคที่ request เลยเนี่ยไม่น่าสนใจนะครับ
แต่น้ำยำอร่อยค่ะสั่งรอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วยังอยากเป็นลูกค้าต่อไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
อืม
มีอีกอันนึงบอกว่าใส่กุ้งไม่ครบจำนวนค่ะเวลาสั่งรู้จำนวนตลอด What the fuck นี่เป็นลูกค้าประจำค่ะโอเคไม่สั่งอีกต่อไปละบาย
เออ
ก็นับกุ้งเลย ร้านต่อไปอันนี้ก็
ร้านนี้จะพีคนะพี่
ข้าวเกรียบอร่อยร้านยำแต่บอกข้าวเกรียบอร่อย
ำ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าคุ้มราคาดีหวานไปค่ะได้น้อยไป
อืม
ร้านนี้จะเน้นแบบได้น้อยหน่อยร้านที่3ครั้งนี้ตำข้าวโพดเค็มไปหน่อยใส่ปลาร้ามากไปยำอย่างอื่นอร่อยเหมือนเดิม
อืม
พอใช้โค้ดลดปุ๊บก็คุ้มทันทีเขาบอกอย่างนี้
เมย์อะร้านแรก
ผมก็อยากลองร้านแรก
งั้นสรุปเราร้านที่1เนาะ
ร้านแรกเลย
ร้านหนึ่งค่ะ
ได้
ต่อไปนะคะก็ถึงคิวของอาหารหวานแล้วนะคะก็คนหวานอย่างเรา
หวานหวาน
มีอะไรบ้างครับ
ม
อืมี
เรา มีโรตีค่ะแล้วก็มีขนมปังปิ้งแล้วก็มีเครปค่ะทุกคนอยากกินอะไร
อ่าฮะ
อืม
กันคะหนุ่มๆ
โรตีไหม
ผมอยากกินเคฟมากกว่านะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เมย์อยากกินอะไรอะเมย์คนเสนอ
เมย์ว่าเครป
ได้โอเคก็ได้อะ
น่าจะผิดจุดประสงค์รายการ
เอาโอเคไหม
โอเคก็ได้ที่เมื่อก่อนที่บ้านเคยใช้เคฟอยู่ขับไปนู่นไปนี่โอเคอยู่
อืม นั่นมันเวฟ
งั้นเอาขอร้านแรกนะคะ แต่เขาบอกว่าแป้งเครปไม่กรอบเลยแฉะติดกระดาษ
อือหือ
อื
แฉะเลยอ่ะ
ม
คอมเมนต์ positive เขาก็มีค่ะบอกว่าอร่อยจ้า
อ่าฮะ
อร่อยค่ะราคาไม่แพงคุ้มค่ากับราคา
อืม
ร้านที่สองกันนะคะเขาบอกว่าร้านนี้สั่งประจำไม่เคยผิดหวังเลยค่ะแป้งแผ่นใหญ่กรอบมากไส้ได้เยอะมากอร่อยทุกไส้เลยค่ะสั่งประจำแล้วก็จะสั่งอีกเรื่อยๆนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้ร้านตืดตืดตืดค่ะ
อืม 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 อืม
เคฟไม่กรอบเหนียวเหนียวแต่รสชาติไม่แย่ค่ะ
อ่
อืม
อ๋อแปล
า
ทั้ง
ว่าแป้งเหี่ยวเหนียวแต่รสชาติก็ยังไม่แย่
เหี่ยวเหนียว
ร้านสุดท้ายเขาบอกว่า
อ่ะ
อร่อยค่ะแต่ว่าสั่งนูเทลล่าได้น้อยอ่ะทาบางๆไม่คุ้มเลยส่วนแป้งขอแบบกรอบๆก็กรอบให้สะใจมากค่ะขนาดวางทิ้ง
อืม
อืม
ไว้เป็นชั่วโมงเอากินยังกรอบขอแค่เพิ่มปริมาณไส้นะคะน้อยก็
อ่ะเมย์อยากกินร้านไหน
ร้านสองอะ
อืมอืม
งั้นนี่ก็เอาร้านสองเหมือนกันแล้วกัน
โอเคโอเคงั้นเอาร้านสองไหม
ได้
ตามนั้นเลยครับ
โอเคงั้นเอาร้านที่สองค่ะ
เอาร้านต่อ โอเคครับ
ร้านสอง ครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มเครื่องดื่มเราก็จะมีกาแฟชาไข่มุกน้ำผลไม้อยากกินอะไรกัน
พี่เอาน้ำผลไม้แล้วกัน
ดอยอยากกินอะไร
อ้าวกาแฟ
อืมเสียงแตก
ชอบกินกาแฟอยู่แล้ว เสียงแตก
อยากกินชาไข่มุก
อ้าว
อ้าว เอาไงเราจะเอาไงจะเอาไงเอานวมปะ
เอา เอาเป่ายิงฉุบไหม
ไปอีกจุดก็ได้
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายี่ ชาไข่มุก
อ่ะ ร้านนี้นะครับผมมีคอมเมนต์แรกก็คืออร่อยสั่งหวานน้อยแต่ยังหวานอยู่แต่ได้5 ดาวเต็ม
อ๋อ
คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขียนคอมเมนต์ว่าไม่
ไม่ไม่
ไม่
คืออะไร
เขาอาจจะเจ็บใจหรือเปล่าเขียน
เออเจ็บใจแบบ ไม่
ไม่มีสิทธิ์เรียกถึงว่าพ่อ
ไม่
ครับผมจะทำการสุ่มจิ้มอีกร้านหนึ่งนะฮะ
อือหือ
มุกจางมากค่ะไม่เหมือน brown sugar เลย
ไปร้านเมื่อกี้
สั่งนมฮอกไกโดได้โกโก้มาแบบงงๆอาจจะเกเร4ตัวสั่งน้ำแข็ง
มาแบบ งง
สโลแกนร้านสโลแกนร้าน
แยก สั่งน้ำแข็งแยกแต่ใส่รวมมาให้พอมาถึงน้ำแข็งละลายแทบจะไม่เหลือ
เฮ้ย
แสดงว่าคุณพี่อยู่ไกลเนี่ยดูท่าแล้ว
เอออยู่ไกล
น่าสงสารมาร้านเนี่ย
เออสงสารจริง
แต่คอมเมนต์ดีๆก็
จะดีว่าไง
ไม่มีเลย เรามาดูอีกร้านนึงดีกว่านะฮะรู้สึกว่ากินชาโกโก้แล้วได้กลิ่นกล้วย วุ้นคอลลาเจนอร่อยค่ะแต่นมคือรู้สึกถึงเมลอนน้อยมากค่ะกาแฟเย็นอร่อยค่ะ หมดละ
อืมคอมเมนต์อะนะ
ร้านนี้คือมีแต่เสียงดีๆได้ 4.8 ดาว
อ๋อเอ้ยเอาเรื่องว่ะ
ยังจะต้องคิดอีกเหรอ
ดอยดอยเลยคอมเมนต์ร้านหนึ่ง
หรือสาม
ใช่ไหม
สามดีกว่า
เมย์ก็อยากลองร้านสาม
อ่ะงั้นร้านสาม
A few moments later.
และเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับนั่นคือเวลาตัดสินด้วยการกินนั่นเองครับ
เริ่มจากยำกันนะคะ
แจก
รสชาติเป็นไงบ้างคะคุณนัท
สำหรับผมกินอะไรที่หวานนำอยู่แล้วก็ถือว่ามันโอเคนะไม่ได้แบบไม่ได้เปรี้ยวแสบท้องไม่ได้เผ็ดมากก็ถือว่าแบบหวานอยู่แต่ก็ไม่แปลกใจที่คอมเมนต์เขาบอกว่ามันติดหวานเนาะ
อืม
เพราะ
โอ้
เพราะมันก็หวานจริงเป็นแบบยำระดับ
ว่ามันค่อน
beginner แล้วกันเป็นแบบกินง่าย อะดอยให้เท่าไหร่
น่าจะได้สัก 3.5 นะจริงๆผมไม่ค่อยชอบรสหวานนำผมจะชอบเป็นรส ที่เป็นรสเปรี้ยวนำแต่ก็ไม่ค่อยกินเผ็ดที่เหลือโดยรวมก็คือเครื่องเทศอะไรก็เข้ากันดีครับปกติ
อือฮึ จิ อืมพี่ให้สี่แล้วกันก็ถือว่าโอเคถือว่ากินง่ายกินได้เรื่อยๆไม่เผ็ดขนาดนั้นกินเรื่อยๆก็เผ็ดนะเนี่ย
สำหรับเมย์นะคะเมย์ให้สี่เพราะว่าแบบเหมือนที่พี่นัทบอกคือมันกินง่ายมันกินได้เรื่อยแล้วก็แบบเครื่องเทศเขาก็แบบเต็มมามันมีความหวานมีความเปรี้ยวมีความเผ็ดแล้วก็มันนัวนัวอร่อยอยู่ค่ะแต่ว่าติดหวานไปนิดนึงก็เลยให้สี่ค่ะ
อืมครับ งั้นเรากินของเผ็ดมาละ เรามาตัดของเผ็ดด้วยของหวานนิดนึงแล้วกันก็คือชาไข่มุกของเรานั่นเองครับ
อืม อืมครับ อันนี้ผมสั่งเป็นชานมโกโก้เฮเซลนัทนะครับ
ของเมย์เป็นนมกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ
ของผมก็เป็นโกโก้ทีรามิสุตลกนะครับ
หึ
มีมุก
ชิมกันนะคะ
ชิมเลยดีกว่า
เป็นงั้นไป
มา
ร้านนี้ 4.8
คือนมอันเนี้ยคือสั่งหวานน้อยแล้วคือก็ได้หวานน้อยตามที่สั่งเลยค่ะ
ของนัทก็รู้สึกว่าตัวโกโก้อร่อยดี ตัวโกโก้ก็ผมคิดว่ามันหวานไปนิดนึง
อืม ผมโอเคมากเลยนะแบบเป็นการผสมกันของโกโก้กับเฮเซลนัทที่กินเข้าไปแล้วมันแบบมันให้กลิ่นเฮเซลนัทหอมๆค่อยๆไล่ๆขึ้นมาที่จมูกมาตรงหลอดลมแถวๆเนี้ย
เมย์ให้ 3.5 เต็ม 5
3.5 ของผม
น้ำ
4 แล้วกัน
ผมน่าจะให้ประมาณ 4.5 4.5 ตัดเรื่องมุกนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็ไม่ได้แย่
ตอนนี้ก็ได้เวลาของหวานแล้วนะค
โอเคครับ
อื
ะ
ม
นี
อื่
ทุกคนเราสั่งมาทั้งหมด2ไส้นะ
ม
จะเป็นไส้คาวกับไส้หวานนะคะทุก
อืม
ครับ
คน คืออันนี้สั่งมาก็คือไส้คาวก็จะเป็นซอสพิซซ่า ปูอัดไส้กรอกแล้วก็มีไข่ค่ะ
อือหือ
นี่ราดด้วยกับซอสมะเขือเทศกับซอสพริกแล้วก็โรยพริกไทย
อือหือ
แล้วก็อันนี้คือกรอบมาก อันนี้รู้สึกว่าแป้งมันจะมีความนุ่มนะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีความกรอบๆเนาะ
อือหือ อืม
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นนูเทลล่าคอนเฟกแล้วก็มีกล้วยหอมค่ะ อันนี้ราดนมอย่างเดียว
อือหือ
งั้นขอรีวิวก่อน อร่อยมาก
อื
มันมีความเข้มข้นของพริกไทยกับซอส
ม
แล้วมันส่วนผสมมันลงตัวชอบมาก
เหมือนมีเลยครับ
รอคุณนะ
อันหวานก็อร่อยครับ หอมนม
อืม
บึ้มๆเลยครับ
โดยรวมรสชาติผมให้ผ่านก็น่าจะได้สัก 4.5 .6 .7 แถวนั้นน่ะ
อืมเอาสักเลขสักเลข
อ่ะ
.7 เลย
อ่าโอเค
ว้าว เมย์ก็ชอบคาว ให้ไปเลย 4.5
อืมโอเค ให้แล้วให้คะแนนก็ 4.6 แล้วกัน ก็เท่ากับรีวิวไปแล้วกัน
อ
ก็ถือว่าแบบ
ืมไม่แย่
ก็เป็นไงครับ อาหารที่เรามากินวันนี้รู้สึกว่าตรงกับที่เขารีวิวมาหรือเปล่า
พูดได้หลายอย่างครับบางทีเสียงมันแตกแล้วมันแบบมันขึ้นอยู่กับคนที่จะกินแล้วว่าแบบเป็นรสชาติของเราเอง
อืม
ที่จะตัดสินว่ามันถูกปากไหมหรือยังไงแต่ว่ารีวิวที่ได้มามันก็มีส่วนช่วยนะครับก็คือมันก็ค่อนข้างจะตรงอยู่ในบางอย่าง แต่ก็ไม่ตรงอยู่ในหลายอย่างเหมือนกัน
อืมแบบพวกตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะพวกแบบการเวลาที่มา
ก็คือ ใช่ครับ
ใช
ส่ง
อื่ม
การขนส่งอาหารต่าง
คือบางร้านอ่ะเขารีวิวอร่อยมาก แต่พอเรามากิน พอเราก็มีความคาดหวังสูงใช่ไหม แต่พอมากินมันก็รู้สึกว่า
อืม
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ๆอืม
<laughs> แต่บางร้านก็คือตลกมากแบบอารมณ์แบบ
<laughs> อร่อย อืม
เราคิดว่ามันจะแย่กว่านี้แต่พอกินก็
จอจี้
อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าในเรื่องของอาหารมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนบุคคลจริงๆนะ
Taste
เทส
ด้วย
ใช่มันเป็น taste ของแต่ละคนอะไรเงี้ยเราไม่สามารถไปตัดสินแต่ยังไงอย่างแรกที่เรามองก็คือเรามองรีวิวกันก่อนอยู่แล้ว
ก็หลังจากที่เราเล่นเกมกันเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าในฐานะผู้บริโภคอย่างเราครับหลังจากที่เราสั่ง Food Delivery เนี่ยเราควรที่จะกดรีวิวสักนิดนึงเนาะสะท้อนไปถึงตัวผู้พัฒนาแอปเองสะท้อนไปถึงไรเดอร์สะท้อนไปถึงตัวร้านเองให้เขาปรับปรุงเพื่อยังไงท้ายสุดก็คือประโยชน์ของผู้บริโภคกับเราอยู่แล้วครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ
อืม
Delivery Guru ในตอนนี้นะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe
แล้วก็มาคอมเมนต์
คอมเมนต์
อยากให้ปรับปรุงหรืออยากมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมในอนาคตก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย